สวัสดีค่ะทุกคนดานะคะ วันนี้นะคะมาทำงานนะคะ รอลูกค้าอยู่ เหลืออีก2คนนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ลูกค้านะคะ ได้1คนแล้วนะคะ เหลืออีก2คนบุ๊กมานะคะ ตั้ง 4:30 ตอนนี้บ่าย 3:19 ดาก็จะรอนะคะ ก็วันนี้ก็จะเสร็จประมาณ 6:30 นะคะ ต้องเพราะว่าเป็นช่วงที่กลางเดือนนะคะ ตอนแรกดาคิดว่าจะเงียบนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่เงียบนะคะ ก็เลยรอลูกค้า <laughs> ร้อน อากาศร้อนนะคะ พอดีไม่ได้เปิดไอ้นี่นะคะ พอดีไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวทำบัญชีด้วย พรุ่งนี้ก็อาจจะ พรุ่งนี้วันพฤหัสยังไม่มีบุ๊กนะคะ พฤหัสยังไม่มีบุ๊กก็ไม่แน่อาจจะเงียบนะคะ อาจจะเงียบแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้อาจจะต้องไปซื้อผลไม้นะเนี่ยนะคะ วันนี้จะต้องไปซื้อผลไม้แต่ลืมนะคะ วันนี้พอดีไปซื้อของที่ B&M เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไปก็ได้นะคะ พรุ่งนี้เช้า เพราะว่าพรุ่งนี้ยังไม่มีบุ๊กนะคะ แล้วก็ไปซื้อพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ไหว้ตอนเย็นก็ได้ ไหว้ผลไม้ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ดอกไม้ โอ้ร้อน Ava เอ้ย Sweetie, can you switch on the fan for mommy please? In that room. Switch it off on please. รู้สึกอับอบอ้าวนะคะ ร้อนทันทีเลย ต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัย เอ้ย ร้อน ร้อน พอดีวันนี้นะคะ พอได้ลูกค้า1คน 10 โมง พอเสร็จ 11 โมงก็เลยพาน้อง Ava ไป B&M ไปซื้อพวกน้ำมันนะคะ เดี๋ยวรีวิวได้น้ำมันมาจาก B&M เดี๋ยวแป๊บนึง
You know Wicked is popular. You know Wicked is really popular.
Which one?
Wicked. That's Wicked. Look.
อ๋อ
Alpha Bar
อ๋อ อ๋อ yeah. เดี๋ยว Sweetie, can you put this on the door, please? This key. เดี๋ยวให้น้อง Ava เอากุญแจนะไปไว้
On the door. You really gonna show them everything?
Yeah. มาตักตุงเสบียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะ เอาไว้ใช้ที่ร้าน ของพวกนี้เราลงบิลนะคะ โอเค มีลูกค้านะคะ ส่งข้อความมา แต่เดี๋ยวดาถ่ายคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ เอาไว้ เช็ดสารพัดประโยชน์นะคะ ต้องใช้ แล้วก็ เทียนนะคะ อันนี้ เวลาเราจุดเทียนข้างในนะคะ ดาจะมีตัวจุดเทียนตั้ง แล้วก็ ตัวเนี้ยเทียนเนี้ยใช้นะคะ อาจจะถึง2 เดือนด้วยซ้ำ ก็คือวันละก้อนนะคะ ก็จะอยู่ได้ 3 6 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 ก็ประมาณเดือนกว่า แต่ว่าอันเก่าก็มีนะคะ ก็ซื้อมา ต้องซื้อนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้ ขนมซื้อมาให้น้อง Ava นะคะ แล้วก็
Not for me, for us.
ดา กิน ของดากับน้อง Ava นะคะ เขามี นะคะ ข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ แล้วก็ซื้อตัวนี้นะคะ เอาไว้ติดไฟนะคะ เวลาจุดเทียนจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้ติด หมดไปเยอะเลยนะคะ หมดไปหมดนี่ก็40กว่านะคะ แล้วก็ซื้อของเข้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพวกน้ำยาถูพื้น ต้องใช้นะคะ ทุก 2-3 วันเนี่ย ที่นี่คือมันเป็นน้ำมันนะคะ ถ้ามันได้ไอ้นี่แล้วคือต้องทำความสะอาดบ่อยนะคะ ต้องทำความสะอาดบ่อย แล้วก็ได้น้ำมัน อันนี้สีชมพู อันนี้ถูกนะคะ ปอนด์กว่า อันนี้ ไม่ใช่ของจอห์นสันนะคะ แต่ยังไม่ได้ลองดม ใช่ไหม น้ำมัน เป็น baby oil นะคะ baby oil เขาเรียกว่า น้ำมัน
Just got different
นะคะ อันนี้ซื้อมาไว้นะคะ นวดลูกค้า ทำไมต้องใช้น้ำมัน เด็กนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้มาประมาณ6ขวด 6ขวดไหม6ขวด แล้วก็ตัวนี้นะคะ แพง นี่นะคะ2ปอนด์กว่า จากเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ราคาเหมือนตัวนี้นะคะ ปอนด์กว่า ปอนด์89 อันนี้ปอนด์89 เมื่อก่อนเนี้ย ตัวนี้ก็จะประมาณนั้น แล้วตอนนี้ตัวนี้แพงนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่2ปอนด์39ได้มา4ขวด นี่ ได้มา4ขวดนะคะ ก็เท่ากับ ตัวนี้ถูกนะคะ ได้มา6ขวด ก็เป็น10ขวด ก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนกว่า2เดือนนะคะ เดือนกว่า ก็ประมาณเดือนกว่านะคะ เดือนจะอยู่ได้ประมาณเดือนกว่า เพราะว่า อย่างน้ำมันเนี่ย Da จะใส่ในเขาเรียกว่าใส่ใน แก้วนมนะคะ แล้วก็เอาไปแช่เตาอบไว้นะคะ แล้วก็แช่ให้มันร้อน แล้วก็มานวดลูกค้า แล้วลูกค้าจะผ่อนคลาย แล้วลูกค้าไม่มีผื่นนะคะ การที่เราใช้น้ำมันนวดจากเมืองไทยก็ดีนะคะ แต่ว่ามันแพง นะคะ แพงแล้ว คือน้ำมันอันเนี้ยก็ใช้ได้นะคะคือ อันเนี้ยประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ประมาณนี้ ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ ดีกับลูกค้า ลูกค้าไม่แพ้ง่าย ลูกค้าที่นี่นะคะ ลูกค้าที่อังกฤษเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นภูมิแพ้ แพ้ง่ายนะคะ เราต้องระวังต้องใช้ของเด็กจริงๆนะคะ ถ้าของเด็กเนี่ยน้อยน้อยคนที่จะแพ้ไม่มีเลย นะคะ ไม่มี ผลกระทบน้อยนะคะ เราถึง นะคะ เราถึงต้องใช้ของเด็ก เราต้องใช้นะคะ น้ำมันเด็ก แล้วน้ำมันของเราเนี้ย ของเมืองไทย ที่เราซื้อมานะคะ ของเมืองไทยนะคะ บางคนเขาแพ้นะคะ หรือบางคนเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ด้วยปริมาณ ขวดประมาณนี้ ขวดประมาณนี้ 500 เมลนะคะ 500 เมลจะอยู่ที่ ประมาณ 8-9 ปอนด์นะคะ แต่ตัวเนี้ย 500 เมลเนี่ย 500 เมลเนี่ย อยู่แค่ 2 ปอนด์กว่า คือตัวนั้นน่ะแพงมากนะคะ แพงแล้วเราใช้น้อยไม่ได้ คือเราใช้เยอะนะคะ เราใช้เยอะ คือเวลาเรานวดน้ำมันเราต้องการให้ลูกค้าผ่อนคลายจริงๆนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ผ่อนคลายมันจะไปได้ยากนะคะ นวดยาก ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะคะ เราต้องใช้เยอะ ต้องซื้อ คือต้องซื้อ ทุกเดือนนะคะ จริงๆแล้วของพวกนี้ซื้อทุกเดือน ก็เลยเอามารีวิวนะคะ ทำไมต้องใช้ของเด็กอะไร อันนี้ไปไว้อินนะคะ เปิดให้มามีหน่อย please thank you.
I thought we need it for our home.
Oh, we got one at home. Up here นะลูก เออ
I'm happy now I'm able to reach the top.
Yeah, you grow up. Thank you. Thank you very much.
I'm at 100.
วางดีๆสิลูก เออ วางแนวนอน เออ อย่างนั้นอะ
No, it's not working.
โอเคนะ
No.
ไหนวางแบบอีกทีนึงสิลูก
I'm doing it.
โอเค Yes, thank you. พอดีให้เขาเอาไปเก็บนะคะ แล้วมันเป็นตู้นะคะเอาไว้เก็บของ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมามี่เอาไปเก็บเอง ขนมนี้เดี๋ยวว่างๆค่อยกิน เหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะมา We got two more customer coming, so be home after 6:30. คงจะกลับถึงลูกค้า คงจะกลับถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ คงจะอยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ได้เข้าบ้านคือจะอยู่แบบเคลียร์ของเคลียร์อะไร แล้วก็ทำคลิปนะคะ อีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะมาเดี๋ยวค่อยไปเตรียมห้อง ยังไม่ได้ปูยังไม่ได้ปูห้องก่อนยังไม่ได้ปูนั้นไว้นะคะ ปูเขาเรียกว่าปูเตียงไว้ อันนี้ไว้ spare ไว้ ซื้อของหมดไปเยอะเลยนะคะ นี่เฉพาะของที่ร้านนี่42แล้วก็42ปอนด์นะคะ แล้วก็ของที่ร้าน42แล้วก็ของที่บ้าน50กว่าปอนด์นะคะ มีคือดาต้องใช้ครีมนะคะ ครีมทาผิวด้วยก็ต้องซื้อนะคะ ครีมทาหน้า แล้วก็กระดาษทิชชู่เผื่อไว้นะคะ เพราะว่าที่บ้านก็หมดนะคะ หมดไปประมาณ50กว่า น่าจะอยู่ที่100กว่าปอนด์นะคะ40กว่า50กว่า100กว่านะคะ100กว่าปอนด์นะคะการใช้จ่าย คือเวลาเราทำงานได้ คือมันทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็อย่างน้อยก็เราก็จะอยู่ได้อีกเดือนหนึ่งนะคะ กับการเนี่ยพวกนี้ อันนี้เป็นน้ำยาถูพื้นนะคะเป็นถูพื้น ถ้าเพราะว่ามันพื้นบางครั้งมันเป็นน้ำมันหรือมันเลอะอะไรเงี้ย ดาจะถูพื้นทุก 2-3 วันถู ถ้าถูทุกวันเนี่ย แผ่นกระดานมันเสียเร็วนะคะ แผ่นกระดานพื้นเนี่ยมันจะเสียเร็ว เพราะว่าเราทำเป็นคือต้องชุบน้ำให้แห้งจริงๆเลยนะคะ หมาดๆเลยถึงจะถูได้ แล้วก็ถูบ่อยไม่ได้นะคะลูกค้าถาม คือตอนนี้ไม่ว่างแล้วนะคะ คือมีบุ๊กเต็มแล้วอะตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยบุ๊ก2คนต่อเลยนะคะ 4:30 5:30นะคะ2คนเลยนะคะ วันนี้ แล้วลูกค้าน่ะส่งข้อความมาถาม เดี๋ยวต้องบอกให้เขามาพรุ่งนี้ เพราะว่าคนที่3เนี่ย คือ 5:30ก็ 6:30แล้วอะแล้วถ้า 6:30เขาไม่มีใครเขาอยากมา 6:30นะคะ ก็กลายเป็นมันดึกไปนะคะเดี๋ยว พรุ่งนี้เริ่มใหม่ วันนี้ก็3คนนะคะคือเขาพยายามส่งข้อความมานะคะว่าว่างไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย แต่วันนี้ไม่ว่างแล้วนะคะบุ๊กเต็มแล้ววันนี้2คน3คนนะคะ คือช่วงเช้าเงียบนะคะคือตอนเช้ามีลูกค้าบุ๊กหนึ่งคน คนเขาทำงานบางทีช่วงนี้คือแล้วคนที่เขาไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เขาปวดจริงๆนะคะเขาจะมา ก็เลยกลายเป็น เราไม่สามารถบุ๊กเข้าได้นะคะผู้เข้าได้เพราะว่าดาทำงานคนเดียว แล้วก็คือตอนเนี้ยคือถ้าเขาติดต่อมาก่อนหน้านี้ดาจะให้มา 3:30 แต่ เดี๋ยวจะลองถามดูว่า 6:30 ได้ไหมถ้า 6:30 ได้ดาก็จะอยู่นะคะก็จะรับอีกคนหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวดาจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวดาจะตอบลูกค้าไปนะคะ คือตอนเนี้ย ดาไม่สามารถที่จะรับใครเข้าได้ถ้าไม่ 6:30 นะคะ ตอนนี้ก็อีกชั่วโมงเดียวเองไม่มีใครเดินก็คือ เดินทางมาก็ไม่ได้ มันไกลเกินนะคะบางคนเขาก็ทำงาน ก็เลยเดี๋ยวบุ๊กสัก 6:30 เดี๋ยวคอยดูว่าเขาจะโอเคไหม นะคะ ถ้าได้อีกดาก็จะรับอีกนะคะก็ไม่มีปัญหาถ้าเขาโอเค 6:30 นะคะ วันนี้ก็อยู่นะอยู่ทำงานอาทิตย์จันทร์ถึง คือวันเสาร์นี้ก็บุ๊กแล้ว <laughs> วันเสาร์นี้ก็บุ๊กแล้วตั้งแต่ดาตั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะตั้งราคาใหม่แต่ละคนนะคะ พยายามมานวดนะคะ พยายามมานวดนะคะตอนนี้ คือแปลกมาก พรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้ว่างยังไม่มีบุ๊กนะคะ แต่วันศุกร์อะมีบุ๊ก2คนนะคะผู้หญิงผู้ชายสามีภรรยา วันเสาร์มีบุ๊กพิการนะคะคนพิการที่ดาบอกว่าเป็นห่วงเขานะคะอาการค่อนข้างแย่ ก็บุ๊กมาวันเสาร์ ก็ที่นี้ดาจะอยู่รับนะคะ เพราะว่าดูเหมือนแล้วอาทิตย์หน้าก็มีบุ๊กแล้วว่าเท่าไหร่1 2 3 3คนนะคะอาทิตย์หน้าก็3คนแล้วนะคะ ถือว่าไม่เงียบนะคะเนี่ยช่วง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเงียบนะคะอาทิตย์ที่แล้วเงียบแต่อาทิตย์นี้ไม่เงียบเลยนะคะต้อง standby อย่างเดียว แล้วก็ทำงานวันเสาร์อาทิตย์คือต้อง นะคะต้องทำนะคะต้องทำ คือต้องก็เหมือนกับว่าเราได้ช่วยคนด้วยนะคะเขาปวดจริงๆไม่งั้นเขาไม่ มานวด ก็วันนี้จะมีประมาณนี้นะคะ อัปเดตนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยว Da จะตอบลูกค้าว่า6โมงครึ่งได้ไหม ถ้า6โมงครึ่งได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยว book ไปพรุ่งนี้นะคะ การทำงานก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเขามาพรุ่งนี้ได้คือให้เขา confirm แล้วก็ขอเงินมัดจำนะคะ คนนี้ที่จะมาเนี่ย4โมงครึ่งเนี่ย Da ขอเงินมัดจำไว้10ปอนด์นะคะ เหมือนตอนที่คลิปที่แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวดูคนนี้ก่อนนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้คือไม่มี book แต่ก็ต้อง standby นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย